สวัสดีครับนี่คือรายการเสือใหญ่ IT News นะครับประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2555 นะครับในรอบของเที่ยงวัน วันนี้นะครับมีงานจัดในเมืองไทย 2 งานชนกันนะครับ มีงานคอมมาร์ทนะครับที่ศูนย์ชาติสิริกิติ์แล้วก็มีงานโทรศัพท์มือถือโดย Jmart นะครับที่ซีคอนสแควร์ชั้น 1 นะครับ เอายังไงก่อนดี ก็จะเปิดไปก่อนด้วย เดี๋ยวผมแนะนำ2งานนี้ก่อนนะครับ ในงาน Samsung ไม่ใช่ <laughs> งาน Commart นะครับ Next Gen ก็จะมีโปรโมชั่นของ Samsung Galaxy S3 นะครับ ราคา 21,900 บาท แถมฟรี Micro SD 8 GB นะครับ พร้อมตุ๊กตา Android Ice Cream Sandwich นะครับ แล้วก็ Galaxy Note ลดราคาพิเศษที่ผมจำได้รู้สึกจะลดราคาเหลือ 20,000 ถ้วนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมี Galaxy S3 ออกมา แล้วก็ Galaxy Tab 7.7 ยัง 19,900 เหมือนเดิม รู้สึก แถมของเยอะมากเลย มีอะแดปเตอร์ แล้วก็สาย HDMI ให้ด้วยนะครับ สำหรับงานหนึ่งนะครับก็เป็นงานที่เจมาจัดขึ้นนะครับ งานบางกอกโมบายโชว์ 2012 by เจมานะครับที่ซีคอนสแควร์จากที่ 6 ถึง 2 มิถุนายนนี้นะครับ ชั้น D ซีคอนสแควร์มือถือนี่ลดราคาหลายตัวทีเดียวนะครับ แล้วก็มี อะไรเนี่ยแจก Galaxy S3 1 เครื่อง HTC One X 1 เครื่อง แล้วก็แจก Nokia 710 1 เครื่องนะครับ 710 Windows Phone นะ แล้วก็มีโปรโมชั่นของทาง Samsung นะครับที่จัดโปรโมชั่นก็คล้ายกับทางฝั่งของงานคอมมาร์ทนะครับ ก็มี HTC LG BlackBerry มี BlackBerry ตัวใหม่ด้วย Curve 9220 นะครับราคา 5,910 บาท แล้วก็โปรโมชั่นของ AIS นะครับ WI 8 แล้วก็ iPhone 4S ผ่อน 0% นาน 10 เดือน dtac ก็มีโปรโมชั่นฟรีนะครับ ฟรีมือถือแค่จ่ายเดือนครบ 24 เดือนนะครับพร้อมรับโบนัสการโทร600 บาท 300 บาทนะครับขออภัยแล้วก็ True Move S นะครับจัดโปรเริ่มจ่าย 1,850 บาทนะครับผ่อน 0% นาน 10 เดือนนะครับ กับแพ็กเกจของอะไรเอ่ย iPhone 3GS นะครับ แล้วก็ iPhone 4S ผมว่า iPhone 3GS ตอนนี้ราคาเครื่องปรับ 8,990 บาทเท่านั้นเอง ก็ทาง Sony ก็มีจัด Sony Xperia S Xperia P Xperia U แล้วก็ Xperia Solar นะครับ ตามด้วย Nokia Lumia 900 มาแล้วนะครับ 870 แล้วก็ 10 Oppo Find 3 กับ Oppo Find My Guitar แล้วก็มีจัดพิเศษกับ Mac Mastercard นะครับลด 10% รายละเอียดก็ติดตามจากทางหน้าเว็บไซต์ facebook.com/galaxynoteth นะครับ อันนี้เป็นเพจที่ผมสร้างขึ้นเองก็ลองไล่ลิงก์ดูน่าจะอ่านไม่ยากนะ ผมพยายามเอาโปรโมชั่นมารวมมาวันนี้เริ่มข่าวกันเลยดีกว่า LG ต่อความสำเร็จ Optimus LTE 2 นะครับเวอร์ชันแรกสีขาวรุ่นแนวที่เกาหลีนะครับ โดยจำหน่ายไปแล้ว 150,000 เครื่อง ต่อมาก็ไบเปิดตัวสมาร์ทโฟน Android ทีมชั้นวิ2ซิมนะครับ พร้อม 3 รุ่นใหม่ในงาน Computex กรุงไทเปที่ประเทศไต้หวันนะครับ แล้วก็ Oracle ZFS นะครับ Storage คว้ารางวัล Quality Award จาก Storage Magazine นะครับ แล้วก็ World of Tank นะครับ ประกาศดาบุกลอสแอนเจลิสนะครับ Los Angeles Convention Center ในงาน E3 2012 แล้วก็ Instagram บน Android อัปเดต 1.1.3 นะครับ ปรับปรุง TILT Shift แล้วก็ Geotab แล้วก็แก้บั๊กที่ Presentation Apple ขึ้นป้ายตกแต่งสถานที่ต้อนรับงาน WWDC 2012 นะครับว่า Where Great Idea Go on to do great thing อันนี้เคยบอกไปแล้ว ก็แน่นอนมีการเปิดตัว iOS 6 แล้วก็ Mac OS X 10.8 นะครับ Mountain Lion แล้วต่อมาเรื่องงาน Computex นะครับ Honey อะไรอะ WLD โชว์กล้อง Google TV ที่เล่นจากวิดีโอจากมือถือและแท็บเล็ตได้นะครับ โดยใช้ Android 4.0 ในการเล่น โดย เข้าใจว่าน่าจะอ่านว่า Honey World นะ WLD แน่นอนจาก World ยังขายกล่อง Google TV เฉพาะในไต้หวันก่อนราคาอยู่ที่ประมาณ 95-120 ดอลลาร์นะครับ ราคาทางการยังไม่บอก แล้วก็ข่าวจาก Computex ข่าวนะครับว่า AMD เผยข้อมูล APU E Series รุ่นใหม่นะครับ Basalt 2.0 APU A Series รุ่นบนTrinity นะครับ ก็ อันนี้เป็นรุ่นที่เปิดตัวไปก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีว่า AMD จะมีอะไรใหม่ ตามมาด้วยของ CNET TV นะครับ มี Microsoft Xbox Smart Glass มาให้ดูกัน แล้วก็ข่าวลือ HTC นะครับ ถูก Microsoft กันไม่ให้ทำแท็บเล็ต Windows 8 RT เอาซะงั้นไป เพราะอะไรอ่ะ เหตุผลของ Microsoft ก็คือยอดขายของ HTC น้อยเกินไป แล้วก็ Microsoft เกรงว่า HTC จะมีประสบการณ์สร้างแท็บเล็ตไม่เยอะพอ พูดง่ายๆกลัวเจ๊งนั่นแหละ แล้วก็มีกล้อง Sony High Head เหรอ Zoom Compact Camera Google Map นะครับ อันนี้ผมดูแล้ว เป็นการโชว์ Google Map 3 มิติแบบออฟไลน์นะครับ คือสามารถจะโหลดเก็บไว้ในเครื่องได้ ส่วนเทปรายการแบไตประจำวันศุกร์นะครับ ความจริงของเทปก็จะออกมาก่อน มีปัญหาว่า ติดลิขสิทธิ์ของ ทัชจิล Art Production and Distribution AI Somalia TV Fox ได้ว่าวิดีโอแล้วก็ยุโรปนิวว่าติดปัญหาเยอะแยะ ก็เลยไปเอาคลิปลิขสิทธิ์เขามาใส่อะนะ ผมก็เคยโดนเอาคลิป CNET มาเปิดก็โดนก็เลยอ่านแค่หัวข้อไง โอเค วันนี้ข่าวก็คงมีประมาณนี้อ้อผมมีวิดีโอแถมนะครับ เป็นวิดีโอ conference ทั้งหมดนะครับ ในงาน E3 2012 เป็นเทปบันทึกภาพนะครับ คลิปละชั่วโมงเนี่ยเยอะมากเลย มี Sony Microsoft Nintendo EA แล้วก็ Ubisoft นะครับ ถ้าต้องการดูย้อนหลังก็สามารถดูได้จากลิงก์ใน ที่ผมแปะเอาไว้ในเว็บไซต์ tv.ctk.com ได้นะครับ แล้วก็ยังข่าวไม่จบนี่อ๋อมีสรุปงาน Google Map นะครับ New Dimension of Google Map นะครับ โดย Google Map ออฟไลน์บน Android และ Google Earth แบบ 3 มิติแบบใหม่ ผมดูแล้วบนมือถือกระตุกมาก แท็บเล็ตก็กระตุก แล้วก็มีการแนะนำเอาคนเนี่ยปีนตามยอดเขาหรือว่าตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ถ่ายภาพในมุมสูงได้ แล้วมันยังมีข่าวอีกนี่นาโทษทีครับ งาน Computex บอก Acer โชว์แท็บเล็ต Android ใหม่ 2 รุ่น Iconia Tab A110 และ A22210 นะครับ ตัว A110 คือเป็น CPU Tegra T นะครับ จอ 7 นิ้ว แล้วก็ส่วน A210 ก็เป็นจอ 10.1 นิ้วนะครับ ความละเอียดก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วก็ราคาค่อนข้างน่าจะถูกมาก แล้วก็เห็นบอกว่าตัว Iconia Tab A110 จะเป็นตัวเดียวกับ Nexus Tablet นะครับ ที่เคยออกข่าวไปก่อนหน้านี้ ตามมาด้วย ภาพ ไม่ใช่ภาพหลุดหรอก น่าจะเป็นภาพที่ออกมาแล้วนะครับ ก็คือ Asus Nexus Tablet 7 นิ้วตัวแรก เอ้ยผมจริงไม่ใช่นี่ตัวนี้คือแท็บเล็ตตัว Iconia เอ้ยอยู่ก่อนนะ คนละตัวกันASUS Nexus Tablet 7 นิ้วตัวนี้ก็คือดีไซน์ผมจะบอกว่ามันเหมือน Galaxy ไม่ใช่เหมือน iPhone 3GS อะ หมดย่างข่าวทำไมมันมีข่าวไหลมาเยอะจัง ตามมาด้วย Twitter ปรับโลโก้ใหม่เป็นรูปนกสีฟ้าอย่างเดียวนะครับ โลโก้ประมาณนี้แหละ แล้วก็มีวิธีการแชร์ Facebook ใน iPhone นะครับ แล้วก็ PETA นะครับ เปิดตัวเว็บไซต์ peta.xxx เว็บองค์กรรักสัตว์ที่ชอบทำตัวเป็นข่าวอยู่เสมอ <laughs> แล้วก็ยอดในงาน Computex บอกว่ามียอดขาย Windows 7 ทะลุ 600 ล้านชุดแล้วนะครับ โดย Windows 7 ยังร้อนแรงอยู่ตอนนี้ขายได้ 600 ล้านชุด นับจากวันที่ขายไม่ถึง 3 ปี Microsoft ทำวิดีโอฉลองยอดขาย Windows 7 โดยได้ดูได้จากเว็บไซต์ Microsoft นะครับ เป็น Silverlight ไหนดูหน่อย แล้วก็Windows Embedded Start Standard 8 นะครับ เข้าสู่สถานะ CTP 2 แล้วนะครับ แล้วก็ Ford NY SYNC นะครับ ระบบภายในรถยนต์ที่ Microsoft จับมือกับ Ford ตอนนี้รองรับภาษาจีนกลางแล้ว โดยจะเริ่มขายในงาน Ford Focus 2012 รุ่นสั่งงานภาษาจีนไต้หวันก่อน แล้วก็ Google ซื้อ Meebo นะครับ บริการ Social Sharing และแชท ผู้เชื่อมทุก IM เข้าด้วยกันมาปรับปรุง Google Plus แล้วก็ Next Lavi Z นะครับโน้ตบุ๊ก 13.3 นิ้วเบาสุดในโลกเพียง 999 กรัม อันนี้คุยไปแล้วเมื่อคืนนี่ โอเคข่าวซ้ำแล้ว ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ทีนิวนะครับ ติดตามเทปต่อไปได้อีก 12 ชั่วโมงถัดไป ติดตามเทปย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ tv.4tk.com กดไลค์ได้ที่ facebook.com/64tktv แล้วก็กด Subscribe ผ่าน YouTube ได้ที่ youtube.com/4tktv นะครับ ถ้าเกิดต้องการติดตามเทปล่าสุดก็ติดตามใน YouTube ได้ตรงนี้ขอบคุณมากที่ตามชมกันในเทปนี้ของ